ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่างซ่อมรถมืออาชีพทุกท่านนะครับตอบคำถามนะของพี่ๆน้องๆเรานะครับถามเข้ามาว่ารถใหม่นะครับเพิ่งซื้อมานะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ขับมาแล้วจอดมีกลิ่นไหม้นะครับซึ่ง ต้องรีบนะครับต้องรีบนะครับถ้าลักษณะนี้ต้องรีบนะครับไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถเก่าก็แล้วแต่เนี่ยถ้าขับมาแล้วเนี่ย มีกลิ่นไหม้หรือขับอยู่แล้วมีกลิ่นไหม้เนี่ยต้องรีบนะครับรีบหาสาเหตุนะครับนี่ผมพิมพ์ไปเลยนะครับว่าให้รีบหาสาเหตุนะครับเพราะว่า ไม่รู้นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับรถเรานะครับนี่นะครับรถไหม้นะครับหลายๆคันเนี่ยก็ไหม้มาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่นะครับทีนี้กลิ่นไหม้เนี่ย มันก็ต้องดูนะครับว่าดูมาจากไหนยังไงนะครับกลิ่นไหม้เนี่ยมันมันมันหาสาเหตุนะครับต้องต้องหาสาเหตุนะครับว่าไหม้มาจากไหนเช่น ไหม้มาจากเครื่องยนต์ไหมนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับถ้าไหม้มาจากเครื่องยนต์เนี่ย เอาจมูกไปดมนะครับ เปิดฝากระโปรงแล้วก็ค่อยดมดูนะครับว่า มันน่าจะเกิดมาจากอะไรนะครับเปิดฝากระโปรงเลยแล้วก็จมูกนะครับ ค่อยๆไล่ดมดูนะครับ ไม่ต้องไปดมติดเครื่องยนต์นะครับเพราะมีกลิ่นไหม้ ค่อยๆไล่ดมดูนะครับว่ามาจาก บริเวณ กล่องฟิวส์ไหม นะครับ มาจากบริเวณรังผึ้งหม้อน้ำไหม นะครับมาจากบริเวณ ภายในด้านบนเครื่องยนต์ไหมมาจากบริเวณ กรองน้ำมันเครื่องไหมนะครับ ไล่ดูนะครับเครื่องยนต์นะครับ จมูกเรานี่แหละนะครับถ้าไม่ได้เป็นโควิดซะก่อนนะครับไล่ดูนะครับ จมูกเราเนี่ยเปิดฝากระโปรงปุ๊บก็ไล่ดู เอาจมูกนะหากลิ่นนะครับเพราะว่ามันมีกลิ่นไหม้แสดงว่าถ้าจอดถึงขนาดมีกลิ่นไหม้ปุ๊บเนี่ย ไม่ต้องต้องดมรู้นะครับ ยังไงก็ต้องดมรู้นะครับเปิดฝากระโปรงปุ๊บเนี่ยไล่ดมดู นะครับบริเวณกล่องฟิว อะไรที่เป็นที่เป็นจุดไหม้ได้กล่องฟิว หนึ่งเอ่อบริเวณเครื่องยนต์หนึ่งบริเวณเอ่อ หม้อน้ำ เป็นไปได้ไหมหม้อน้ำหม้อน้ำก็ไหม้ได้นะครับหม้อน้ำนะครับกลิ่นไหม้นะครับที่เอ่อกลิ่นไหม้นะครับบางทีกลิ่นแบบประเภทใกล้ๆหม้อน้ำอาจจะมีสายไฟไฟบางทีมันร้อนนะครับเป็นไปได้ไหมนะครับ เป็นไปได้ไหมนะครับพวกไอ้เอ่อพัดลมนะครับพวกเอ่อมอเตอร์พัดลมหม้อน้ำนะครับพัดลมไฟฟ้า เป็นไปได้ไหมนะครับเขาบอกรถใหม่นี่รถรถเพิ่งออกใหม่นะครับที่ออกใหม่เนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรนะครับ ไม่รู้แหละ เราก็ไล่ไว้ก่อนนะครับ คุณบอกเอ้ยมันมันไม่เป็นไรรถใหม่มันอย่างงู้นอย่างนี้เขาดูมาแล้วเขาเช็คมาแล้วบอก ถ้าคุณมีกลิ่นไหม้ปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องดูแล้วนะครับ คุณจะเช็คมาแล้วคุณจะก่อนที่จะออกมาจาก dealer ปุ๊บเนี่ย dealer เขาเช็คมาแล้วให้ช่างอะไรต่างๆนานาไม่รู้อะถ้ามันมีไหม้ปุ๊บเนี่ย มึงจะเช็คหรือไม่เช็คกูไม่รู้ไม่รู้แหละยังไงเราก็ต้องดมไว้ก่อนนะครับ เครื่องยนต์ไหมเปิดฝากระโปรงดูนะครับบริเวณกรองน้ำมันเครื่องไหมก่อนหน้านี้เราไปเปลี่ยนอะไรไหม ไปเปลี่ยนอะไรมาไหมไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาไหมนะครับหรือไปทำอะไรมาหรือเปล่ากลิ่นไหม้นะครับหรือเราไป ติดอุปกรณ์พิเศษเพิ่มเติมหรือเปล่าเช่นไฟตัดหมอกเอ้ยในเรื่องของพวกเครื่องเสียงไหมพวกในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราไปทำอะไรเพิ่มเติมมาหรือเปล่านะครับ ถ้าเราไปทำอะไรเพิ่มเติมปุ๊บการต่อสายสำคัญนะครับ การต่อสายไฟนะครับสำคัญ นะครับรถใหม่บางคนไปทำเพิ่มนะครับติดไฟสปอตไลท์นะครับ ติดตัดหมอกนะครับติดเครื่องเสียงนะครับ พอไปทำเพิ่มปุ๊บสายไฟนะครับช่างเขาก็ต่อใหม่นะครับ ผมผมผมเจอมาแล้วนะครับรถใหม่นะครับ ไปทำเพิ่มนะครับทำไอ้รีเลย์เพิ่มนะครับ แล้วก็ทำวางสายไฟนะครับสายไฟพัดลมนะครับหม้อน้ำทำใหม่นะครับพอวิ่งไปปุ๊บ สายไฟไหม้นะครับไอ้กลิ่นไหม้มันออกมาเข้ามาในรถได้ยังไงวะ วิ่งไปปุ๊บสายไฟไหม้อ๋อพอไปดูปุ๊บอ๋อ สายไฟนะครับมันเส้นเล็กไปนะครับสายไฟที่เชื่อม ช่างเขาใส่เส้นเล็กไปนะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บผมก็ไปตัดต่อนะครับสายไฟเอาเส้นใหญ่ใส่นะครับ พอใส่กันไปเส้นใหญ่ปุ๊บทุกวันนี้นะวิ่งไปสองเดือนสามเดือนสบายเลยนะครับไม่มีกลิ่นไหม้เลยนะครับไม่ไหม้อีกเลยนะครับนี่นะครับเป็น วิธีของการสังเกตนะครับต้องช่างสังเกตนะครับว่า มันไหม้มาจากส่วนไหนยังไงนะครับถ้าไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องยนต์ไหม้จากท่อไอเสียไหมนะครับ ถ้าไม่ใช่ถ้าถ้าไม่ใช่ท่อไอเสียเนี่ยไหม้จากเบรกไหมนะครับตอนเบรกแล้วมีกลิ่นไหม้ไหมไหม้จากเบรกด้านหน้าดิสเบรกด้านหน้าหรือดิสเบรกด้านหลังนะครับถ้าไหม้จากดิสเบรกด้านหน้านะครับคือไหม้จากจระบีไหมลักษณะนี้นะครับก็คือหมายถึงว่าเราไปทำอะไรมาหรือเปล่านะครับหรืออยู่เดิมๆปุ๊บไหม้เลยนะครับก็ต้องไปดูนะครับลักษณะนี้นะครับก็เป็นไปได้นะครับว่าในเรื่องของเบรกไหม้นะครับดิสเบรกไหม้นะครับอาจจะจอดรถทิ้งไว้แล้วก็มีมีน้ำเนิ้มเข้าไปนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของลูกสูบนะครับติดนะครับแล้วก็ทำให้เบรกไหม้มันก็เป็นไปได้นะครับในวิธีของเบรกไหม้นะครับก็เป็นไปได้รถใหม่นะครับ ไหม้จากภายในไหม ภายในห้องโดยสารนะครับ หรือไหม้จากภายนอก ถ้าสังเกต จุดแรกเลยเนี่ยเราต้องช่างสังเกตตัวเองนะครับไม่ใช่อยู่ว่าคุณจะไปรอช่างนะครับไม่ใช่ช่างเขาจัดการนะครับว่าจะเป็นลักษณะไหนยังไงบอกไม่ได้นะครับต้องสังเกตตัวเองก่อนนะครับ จุดแรกเลยนะครับเพื่อที่จะ เอ่อเรียนรู้แล้วก็หาปัญหานะครับแล้วก็จะวิเคราะห์ปัญหาได้ง่ายนะครับ ไม่จากภายนอกภายในไหมไม่จากไม่ตอนเปิดวิทยุไหม นะครับหรือไม่ตอนเปิดแอร์ไหมนี่ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าไม่ตอนเปิดแอร์ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ว่าแสดงว่าหน้าคัดแอร์มันอาจจะมีปัญหานะครับ มีกลิ่นไหม้นะครับหรือตัวสวิตช์แอร์นะครับอาจจะมีปัญหานะครับหรือไม่ก็ตู้แอร์นะครับมีปัญหารถใหม่ ไม่น่าเป็นบอกไม่รู้แต่ถ้าคุณมีกลิ่นไหม้ปุ๊บเนี่ยยังไงแม่งก็ต้องมันก็ต้องมี มันก็ต้องมีสาเหตุนะครับอยู่ๆมันไม่มีสาเหตุเป็นไปไม่ได้นะครับกลิ่นไหม้ไม่ต้องมีสาเหตุนะครับว่าไหม้มาจากตรงไหนนะครับเปิดเอ่อวิทยุไหม นะครับ เปิดแผ่นซีดีไหมหรือพวกเอ่อเสียบปลั๊กของเอ่อพวกบลูทูธไหมพวกอะไรเนี่ย มันมันต้องมีสาเหตุนะครับกลิ่นไหม้นะครับ นะครับมันต้องมีสาเหตุ หานะครับต้องหาก่อนนะครับไหม้ไหม้ลักษณะไหนนะครับไหม้เมื่อตอนที่เปิดประตูรถไหม เปิดประตูรถปุ๊บมีรู้สึกเปิดประตูรถมีกลิ่นไหม้ ขับขับรถอยู่ปุ๊บเปิดประตูรถมีกลิ่นไหม้ มาจากหลอดไฟไหมหลอดไฟดวงสว่างบริเวณภายในรถ พวกสวิตช์พวกอะไรมันหลวมไหมอะไรไหมนะครับก็ต้องไปหานะครับว่ากลิ่นไหม้เนี่ยมันน่าจะเกิดจากอะไรลักษณะไหนยังไงนะครับ คือคือเพื่อที่จะ จัดการมันให้ได้นะครับก่อนที่มันจะสายไปนะครับในวิธีของ กลิ่นไหม้นะครับกลิ่นไหม้เนี่ยมันเป็นการเตือนนะครับ การเตือนว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเราละเลยปุ๊บเนี่ย อาจจะไหม้ทั้งคันนะครับ ทีนี้ไหม้ทั้งคันเนี่ยรถเรามีอาจจะมีประกันนะครับรถใหม่ แต่มันก็ไม่คุ้มนะครับ เพราะเราเราซื้อรถเข้ามาเราอยากจะใช้รถคันเดิมนะครับคันที่เราซื้อมานะครับ เพื่อที่จะ ใช้ไปนานๆนะครับ ทีนี้มันมีกลิ่นไหม้ปุ๊บเนี่ยเราต้องหาสาเหตุนะครับ ผมก็เลยรีบเลยครับรีบคอมเมนต์เข้าไปเลยนะครับ เพราะเมื่อวานที่ถามเข้ามานะครับน้องๆนะครับไททันปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ คิดแล้วก็อยู่ประมาณสักเอ่อ ปีหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ถึงปีก็ได้เพราะว่าถ้าออกไปปลายนะครับ ออกไปปลาย พฤศจิหรือธันวานะครับ หรือออกไปปลายตุลานะครับอาจจะมีกี่เดือนนะครับ ก็นี้นะครับมีกลิ่นไหม้นะครับ เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องหาเจอนะครับ ช่างก็ต้องมี คำตอบให้เรา นะครับ พอไปเช็คเข้าสู่บริการปุ๊บเนี่ยช่างต้องมีคำตอบให้เราว่า กลิ่นไหม้ของพี่เนี่ยมันเกิดจากเอ่อจาระบีนะที่ผม เช็คระยะเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยผมก็ทาจาระบีไป นะครับ บริเวณที่ตรงฝาเบรกนะครับ เพื่อที่จะ หล่อลื่นนะครับ ทีนี้จาระบีเนี่ยผมอาจจะทาเยอะไปพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย เวลาวิ่งไปปุ๊บพี่เบรกดิสเบรกอ่ะพี่เบรกแล้วปล่อยพี่เบรกแล้วปล่อยพี่เบรกปล่อยปุ๊บ มันก็ทำให้จาระบีเนี่ยมันไหม้นะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยพี่จอดรถปุ๊บเดี๋ยวฟินกลิ่นไหม้มันก็เกิดขึ้น บริเวณล้อหน้านะครับ ด้านซ้ายมั่งด้านขวามั่ง ในดิสเบรกก็ว่ากันไปนะครับไม่ว่าจะเป็น เออด้านไหนก็แล้วแต่นะครับ นี่คือคำอธิบายของช่างอ๋ออย่างนี้มันจะเป็นอะไรไม่เป็นไรพี่พี่ใช้ไปก่อนนะครับพอหลังจากที่จาระบีมันไหม้เสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บมันก็หายนะครับกลิ่นไหม้ก็หายไปอ๋อจะเป็นอย่างนั้นขนาดนี้โอเค จบอย่างนี้สบายใจไหมสบายใจนะครับไปเพิ่งออกไปจากเช็คระยะปุ๊บมีกลิ่นไหม้อ่ะมันเป็นไปได้นะครับบางทีจาระบีเนี่ยบางทีช่างเนี่ย เขาจะไปแปะไปป้ายตรงบริเวณขอบดิสเบรกป้ายดิสเบรกนะครับบริเวณล้อด้านหน้านะครับ หรือเอ่อบริเวณดิสเบรกนะครับบริเวณกับฝาเบรกด้านหลังนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ช่างบางคนนะครับช่างมืออาชีพอาจจะป้ายนิดเดียวแต่แต่ช่างฝึกใหม่อาจจะป้ายเยอะหน่อยนะครับเพราะกลัวไม่หล่อลื่นกลัวจระบีแห้งนะครับจะเป็นไปก็เป็นไปได้นะครับ ก่อนหน้านี้ไปทำอะไรมาไหมนะครับ คือออกมาปุ๊บป้ายแดงเนี่ย คือมันมีกลิ่นไหม้ตั้งแต่ออกจากรถเลยหรือเปล่าออกจากศูนย์เลยไหมนะครับ หรือว่า มาไหม้ตอนที่หลังที่เรา ไปเช็คระยะ หรือไหม้ตอนที่หลังเราไปติดอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนะครับ ลักษณะนี้หาไม่ยากนะครับกลิ่นไหม้ลักษณะนี้หาไม่ยากเพราะรถยังใหม่อยู่นะครับ พยายามที่จะต้องหานะครับแล้วแล้วต้องรีบหานะครับ เพราะว่า ถ้าปล่อยให้เนิ่นนานปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นอันตรายนะครับกับรถเรานะครับ แล้วก็ชีวิตเราด้วยนะครับ ในเรื่องของกลิ่นไหม้นะครับสำคัญนะครับนี่ผม ผมเออมาเล่าให้เลยนะครับ เพราะถามมาเมื่อวานนี้พอเห็นปุ๊บนี่เล่าเลยนะครับกลิ่นไหม้นะครับ แล้วก็ ไหม้ระเบิดมาแล้วนะครับ ในเรื่องของกลิ่นไหม้นะไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถเก่านะครับ ก็ต้องไล่เช็คนะครับ แล้วก็ เอ่อต้องตระหนักนะครับ ตื่นตระหนกนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็พยายามที่จะหาตัวการให้เจอนะครับกลิ่นไหม้นะครับ ผมประจำนะครับ ขับรถ กลิ่นไหม้ประจำนะครับน้ำมันเครื่องไหม้ท่อไอเสียมั่งอะไรมั่งต่างๆนารถเก่านะครับ ประจำนะครับเมื่อก่อนนี้นะครับ แต่รถใหม่ไม่เคยเป็นนะครับ ตอนนี้เริ่มมีนะครับ รถใหม่เริ่มเป็นนะครับ คือเอ่อบริเวณเบ้าหัวเทียนนะครับ ก็ น้ำมันเครื่องเริ่มเล็ดลอดเข้าไปปุ๊บก็มีกลิ่นนะครับโชยๆออกมานะครับบริเวณน้ำมันเอ่อเบ้าหัวเทียนนะครับมีกลิ่นมันเรียกกลิ่นเหม็นไหม้น้ำมันเครื่องนะครับนี่นะครับก็เป็น อะไรที่เรารู้อยู่แล้วว่าไหม้ตรงนี้ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับก็สามารถที่จะ เอ่ออยู่กับมันได้นะครับพอรู้ปัญหาแล้วนะครับว่าไหม้ตรงจุดนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับก็ต้องให้ไปหานะครับแนะนำเลยนะครับต้องรีบไปหานะครับกลิ่นไหม้ออกมาจากตรงไหนตอนที่เราจอดรถวิ่งมาจอดนะครับ ไหม้ตรงไหนไหม้ระหว่างที่เอ่อคือลงรถออกมาปุ๊บได้กลิ่นหรือว่าไหม้ระหว่างที่ขับรถนะครับคือวิ่งอยู่ปุ๊บก็ได้กลิ่นเลยนะครับสังเกตนะครับ ไหม้ในในระหว่างที่เอ่อเบรกหรือไหม้ในระหว่างที่เอ่อ อะไรนะคือบังคับเลี้ยวพวงมาลัยนะครับหลังจากนั้นเพิ่มกลิ่นไหม้ออกหรือไหม้ลักษณะไหนนะครับ ต้องช่างสังเกตนะครับ ไหม้ภายในห้องโดยสาร ไหม้ภายนอก ช่างสังเกต นะครับกลิ่นนะครับมันสามารถสังเกตได้จมูกเราสำคัญนะครับ เวลาไหม้ปุ๊บเราก็เดินดูรอบรถเลยนะครับจมูกก็ดมนะครับจมูกนะครับ ยังดมได้นะครับยังรับรู้นะครับยังรับรู้กลิ่นยังดมได้แล้วก็ดมไปบริเวณรอบรถนะครับ ถ้า มันมีกลิ่นไหม้ อะไรที่ไหม้รุนแรงสุดก็ตรงจุดนั้นนะครับเวลาดมๆไปกลิ่นไหม้เอ้ยตรงบริเวณล้อเนี่ยเอ้ยมันรุนแรงนะรุนแรงปุ๊บเอ้ยบริเวณเอ่อตรงอะไรนะดุมล้อปุ๊บรุนแรงปุ๊บอ่าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยรู้แล้วนะครับลักษณะนี้นะครับอ่าไหม้ตรงเครื่องยนต์นะบริเวณ เอ่อด้านซ้ายของเครื่องยนต์นี่มันรุนแรงไว้กลิ่นมันรุนแรงปุ๊บอ่าเนี่ยอย่างเงี้ยรู้แล้วนะครับ ก็ต้องไปหาตรงจุดนั้นนะครับไหม้ตรงบริเวณเอ่อท่อเสียนะครับ นะครับก้มลงไปดูแล้วไม่ได้กลิ่นรุนแรงว่าท่อเสียนะครับตรงนั้นถึงจุดนั้นปุ๊บมันก็สามารถที่จะวิเคราะห์ปัญหาได้นะครับในเรื่องของการหาปัญหาในเรื่องของกลิ่นไหม้รถยนต์นะครับเพิ่งออกมาใหม่นะครับประมาณสักไม่น่าถึงปีนะครับผมดูจากพศดูจากเอ่อพศสองสิบนะครับปีนี้สองหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่รู้เดือนนะครับก็ไปหาเอานะครับอย่าให้ มันไหม้นะครับอย่ารอนะครับอย่ารอให้มันไหม้ขนาดนี้ ชีวิตเรา สำคัญนะครับ สำคัญมากๆนะครับนี่นะครับตื่นรู้นะครับแล้วก็ไปหาเอานะครับรีบต้องรีบหา พอรีบหาเจออย่างที่ผมบอกนะครับ ที่ผมพูดไปเนี่ยผมว่ามันต้องมีนะครับไปติดอุปกรณ์ใหม่หรือว่าไปเช็คระยะมาก่อนหรืออะไรยังไงต้องมีนะครับหรืออาจจะเป็นในเรื่องของเบรกนะครับจระบีนะครับเอา <coughs> เช็คระยะปุ๊บช่างเอาจระบีไปทา วิ่งไปปุ๊บมีกลิ่นไหม้ผมเคยนะครับเป็นช่างใหม่ๆนะครับเปลี่ยนฝาเบรกนะครับ ของใหม่ จานที่ก็ใหม่นะครับทาจระบีแต้มแต้มแต้มปุ๊บวิ่งวิ่งไปปุ๊บไปเบรกปุ๊บเบรกเบรกเบรกปุ๊บออกมาเข้าออกจากอู่เข้ามาจากอู่ปุ๊บกลิ่นไหม้หึงเลยนะครับ ทีแรกก็ไม่รู้แล้วถอดมาดูโหแม่งอะไรวะเนี่ยกลิ่นอะไรวะเนี่ยพอไปดูหน้าสัมผัสของผ้าเบรกโอ้โหมันดำเมี่ยงเลยพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย ขัดขัดขัดประกอบกับผ้าใบดิสเบรกปุ๊บไปลองอีกทีนิ่งนะครับขัดจานดิสขัดหน้าผ้าเบรกปุ๊บนิ่งอ๋อจระบีนี่เองที่มันทำให้เรา ได้กลิ่นไหม้ในระหว่างที่เราเหยียบเบรกดิสเบรกแล้วปล่อยดิสเบรกแล้วปล่อยนี่นะครับคือ ห่วงใยนะครับ ตอบคำถามด้วยเรานะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณสำหรับคำถามนะครับขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับเกือบ สามหมื่น ท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับเราก็ เข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับ เอ่อ เอฟ ซี นะครับหลายๆท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับสำหรับ เอฟ ซี เอ่อท่าน เก่านะครับที่อยู่เดิมๆตั้งแต่ต้นเนี่ยขอบคุณนะครับที่อยู่เป็นเพื่อนผมมาตลอดนะครับที่ ทำคลิปมานะครับสองร้อยกว่าคลิปจะเข้าสู่เกือบสามร้อยคลิป นะครับแล้วก็พยายามจะทำสร้างสรรค์สิ่งที่ดีต่อไปนะครับเพื่อประโยชน์นะครับเพื่อความสุขนะครับเพื่อความรู้ของผู้ที่ใช้รถนะครับประสบการณ์การเรียนรู้รถยนต์นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามสิบสอง ปีนะครับในวิถีของ การอ่านหนังสือเล่มแรกเรื่องรถยนต์นะครับจนมาถึงวันนี้นะครับเปิดอู่นะครับซ่อมรถยนต์มานะครับก็ยี่สิบกว่าปีนะครับเกือบสามสิบปีเหมือนกันนะครับแล้วก็เรียนรู้มาเรื่อยๆนะครับอะไรรู้ก็จะพยายามแชร์พวกเราฟังเล่านะครับเรื่องราวให้เราฟังนะครับอะไรไม่รู้ก็ต้องไปศึกษานะครับไปเจอผมได้อีกช่องหนึ่งนะครับช่อง Facebook ช่างหล่อหัวใจดื้อในกลุ่มช่างหล่อหัวใจดื้อนะเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้ล่างนะผมจะไปนั่งพูดคุยแล้วก็แชร์ประสบการณ์เรื่องราวที่ช่องนั้นอีกช่องหนึ่งครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีครับมีความสุขครับ